สวัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้นะครับ ผมก็อยากจะนำเอาประสบการณ์ในการทำหน้าที่เป็นพิธีกร ในโครงการส่งเสริมสุขภาพกาย ใส่ใจสุขภาพจิตผู้สูงอายุ และก็การรดน้ำขอพรผู้สูงอายุในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรใน โครงการในกิจกรรมดังกล่าวนะครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชม วันนี้เนี่ยก็อยากจะนำมาเล่าถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับคุณผู้ชม ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมเห็นว่า ตรงไหนที่เป็นประโยชน์นะครับ สามารถที่จะนำไปปรับใช้ ในการทำหน้าที่เป็นพิธีกรของคุณผู้ชมได้นะครับ บางครั้งเราก็อาจจะต้อง ทำหน้าที่เป็นพิธีกรด้วยความจำเป็นนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นพิธีกรโดยอาชีพนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร หรือว่า ดำเนิน การทำหน้าที่เป็นพิธีกรอย่างไรเนี่ย คุณผู้ชมลองดูในคลิปนี้นะครับ เผื่อจะนำไปปรับใช้ได้นะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่คิดว่า มีข้อแนะนำ มีข้อเสนอแนะที่จะช่วยทำให้การปฏิบัติหน้าที่พิธีกร ทำได้ดีขึ้นนะครับ มาช่วยกันเติมเต็มช่วยให้ข้อแนะนำก็ได้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าในการทำหน้าที่พิธีกรของผมเนี่ย ทำหน้าที่พิธีกรอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งต้องออกตัวก่อนนะครับว่าก็ไม่ได้เป็น พิธีกรโดยอาชีพ เพียงแต่ว่า บางครั้งเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่เป็นพิธีกรด้วยความจำเป็นเหมือนกันนะครับ ใน เมื่อเราได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับ ในโครงการส่งเสริมสุขภาพกาย ใส่ใจสุขภาพจิตผู้สูงอายุ และการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งเป็นการใช้ระยะเวลาโครงการเนี่ยเพียงหนึ่งวันนะครับ สิ่งที่ เราจะต้องเตรียม นะครับ มีอะไรบ้าง นะครับ ก่อนที่จะไปเข้าสู่ว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้าง แล้วในช่วงของการดำเนินพิธีการกิจกรรมเนี่ย มีขั้นตอนอย่างไร ผมใช้คำพูดหรือใช้ wording อย่างไรนะครับ มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง เรามาดูในภาพรวมทั้งหมดก่อนนะครับ ว่าภาพรวมของโครงการนี้เนี่ย เป็น ลักษณะอย่างไรนะครับ โครงการนี้เนี่ย ก็เป็นโครงการเกี่ยวกับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ซึ่งสามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมได้นะครับ มา เข้าร่วมประชุมมาร่วมรับฟังการอบรมทำกิจกรรมกับเราได้ นะครับ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป โดยลักษณะเนี่ยเป็นการรับฟังการบรรยายในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพ การรับประทานอาหาร การออกกำลังกายที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ เป็นคุณหมอเป็นคุณพยาบาลจากโรงพยาบาลในพื้นที่เนี่ยก็จะมาเป็นวิทยากรมาสาธิตมาให้ความรู้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังเป็นการ ให้ความสุขกับผู้สูงอายุทางด้านจิตใจด้วยนะครับ ก็คือมีการกราบนิมนต์พระคุณเจ้าเนี่ย มาสาธยายธรรมให้กับผู้สูงอายุได้ฟังด้วย นอกจากเรื่องของการดูแลสุขภาพการออกกำลังกายเนี่ยก็จะมีการรับฟังการบรรยายธรรมะด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการรับประทานอาหารร่วมกันในช่วงกลางวัน ซึ่งเมนูอาหารก็จะเป็นเมนูอาหารที่เหมาะสมกับท่านผู้สูงอายุนะครับ ก็จะเน้นไปในเรื่องของอาหารสุขภาพเพื่อสุขภาพของผู้สูงอายุ แล้วสุดท้ายในช่วงเย็นเนี่ย ก็จะมีพิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ ก็จะเป็นอันเสร็จกิจกรรมในวันนั้นนะครับ นี่เป็นภาพรวมคร่าวๆนะครับของกิจกรรมที่ได้ที่ผมได้เล่าให้คุณผู้ชมฟังนะว่าว่ากิจกรรมทั้งวันเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้ในภาพรวมแล้วเนี่ย พิธีกร จะต้องรู้อะไรบ้าง แล้วเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่า ถ้าเราได้เตรียมความพร้อมได้เตรียมข้อมูลเอาไว้จะทำให้การปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกรเนี่ยราบรื่นนะครับ สิ่งที่เราจะต้องรู้เนี่ยนะครับ แน่นอนครับก็คือ กำหนดการโดยละเอียดเลยนะครับ จากผู้ที่เป็นผู้ประสานเราเนี่ยว่ามีกำหนดการขั้นตอนโดยรายรายละเอียดอย่างไรบ้าง วันเวลาที่เขาจะทำกิจกรรมเป็นวันไหนเริ่มตั้งแต่เมื่อใดนะครับ ผู้เข้าร่วมโครงการเป็นใครบ้าง แขกผู้มีเกียรติ ที่เขาเชิญมาเป็นเกียรติในพิธีเปิดงาน ในการร่วมกิจกรรมเป็นใคร ประธานในพิธีเป็นใคร แล้วกิจกรรม ทั้งหมดที่ทำในวันนั้นทั้งหมดเลยเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างนะตรงนี้เป็นสิ่งที่พิธีกรเนี่ยจะต้องได้รับข้อมูลตรงนี้จากผู้จัดงานผู้ที่รับผิดชอบโครงการนะครับ ต่อมานะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมมีอะไรบ้าง สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ พิธีกรก็อาจจะเตรียมเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุเนี่ยไปพูดคุยก็ได้นะครับ ในช่วงของเวลาที่เป็นการรอคอย ในช่วงเวลาที่ยังไม่ได้มีกิจกรรมอื่นๆนะครับ เช่นประวัติและกิจกรรมของวันสงกรานต์นะครับ ประวัติความเป็นมากิจกรรมงานประเพณีสงกรานต์มีความเป็นมาอย่างไร เขานิยมทำอะไรกันบ้างในช่วงเทศกาลสงกรานต์มีประเพณีสำคัญสำคัญอย่างไรนะครับ และก็ตรงนี้เนี่ย มีพระคุณเจ้าเนี่ยมาบรรยายธรรมด้วยนะครับ สิ่งที่พิธีกรอาจจะต้องทำก็คือการอาราธนาศีล การอาราธนาศีล การกราบพระ คำมีการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุด้วยเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมคำขอขมาผู้สูงอายุไปด้วยนะครับ เพราะว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นการ รดน้ำขอพรผู้สูงอายุก่อนที่จะรดน้ำขอพรเนี่ยก็จะต้องมีการขอขมาท่านผู้สูงอายุ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปแต่ละบริบทของแต่ละพื้นที่นะครับ ตรงนี้คุณผู้ชมอาจจะหาข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ตหรือผู้รู้ผู้ที่เขาทำหน้าที่ เป็น เรียกว่ามัคคนายกหรือผู้ที่มีองค์ความรู้ในด้านนี้ ขอข้อมูลนะครับว่าคำขอขมาผู้สูงอายุที่ควรจะใช้เนี่ยอาจจะใช้คำอย่างไรนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ได้เหมือนกันเสียทุกที่นะครับ อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเตรียมสิ่งที่เราจะต้องรู้ ในการทำหน้าที่พิธีกรนะครับ อ่าทีนี้ต่อมานะครับ เมื่อเตรียมทั้งหมดแล้วนะครับอ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมคือในเรื่องของการแต่งกาย การแต่งกายในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยก็จะเป็นเสื้อลายดอกที่มีลวดลายสีสันสดใสนะครับ ทั้งผู้เข้าร่วมกิจกรรม แขกที่มาเป็นเกียรติในกิจกรรมนะครับ รวมถึงพิธีกรเนี่ยก็จะต้องแต่งกายให้กลมกลืนกับกิจกรรมนะครับ ในการไปร่วมกิจกรรมด้วย เพราะฉะนั้นพิธีกรก็ จะต้องแต่งกายในลักษณะของเสื้อลายดอก สีสันสดใสสวยงามไปร่วมกิจกรรม ไปทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับ ทีนี้นะครับเรามาเข้าสู่กำหนดการกิจกรรมกันเลยนะครับว่า ผมเนี่ยใช้ ลักษณะของคำพูดหรือ wording อย่างไรนะครับ ซึ่งต้องออกตัวก่อนว่าตรงนี้เนี่ยก็คุณผู้ชมลองลองดูนะครับว่าตรงไหนที่เหมาะสม ตรงไหนที่เป็นประโยชน์คุณผู้ชมก็นำไปปรับใช้นะครับ ตรงไหนที่ควรจะปรับปรุงแก้ไขหรือคุณผู้ชมมีข้อเสนอแนะที่ดีว่าควรจะใช้ wording คำพูดลักษณะแบบนี้น่าจะดีกว่า ก็เสนอแนะกันมาได้นะครับ จะได้นำไปปรับใช้ให้การทำงานการทำหน้าที่พิธีกรของเราเนี่ยดีมากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ในส่วนของผมเนี่ยผมก็จะเดินทางไปถึงสถานที่จัดงานอย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยก่อนเริ่มงานเนี่ยหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก่อนเริ่มงานสักหนึ่งชั่วโมง เมื่อเราได้รายละเอียดทั้งหมดมาแล้วนะครับ เพื่อที่จะ อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง เพื่อที่เราจะได้ดูว่าทดสอบ เรื่องของเครื่องเสียง เรื่องของไมโครโฟน แล้วก็มองดูลักษณะของสถานที่ที่เขาจัดเตรียมเอาไว้ว่าเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะครับ แล้วพิธีกรเนี่ยควรจะยืนอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะฉะนั้น เริ่มแรกเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องดูนะครับ การยืนของพิธีกรเนี่ยส่วนใหญ่นะครับผมก็จะหันหน้าไปทาง ท่านประธานนะครับเฉียงเฉียงนะครับแล้วก็หันหันเฉียงเฉียงไปทางผู้เข้าร่วมกิจกรรมที่นั่งรับฟังการฝึกอบรม นะครับก็จะยืนให้ให้เราสามารถมองเห็นท่านมองเห็นทั้งบนเวทีมองเห็นท่านประธานมองเห็นผู้เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อที่เราจะได้สังเกตนะครับว่าท่านประธานหรือผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยมี การ เขาอาจจะ อยากจะพูดคุยกับเรานะครับยกตัวอย่างเช่นท่านประธานอาจจะมีอะไรอยากจะพูดคุย หรือเราจะดูว่าท่านประธานมีความพร้อมหรือไม่ก่อนที่เราจะเรียนเชิญท่านประธานขึ้น ทำพิธีเปิดอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราจะได้สังเกตแล้วก็ได้มองเห็นทั้งท่านประธานผู้เข้าร่วมกิจกรรมว่ามีความพร้อมหรือไม่ก่อนที่จะเริ่มนะครับ ทีนี้กำหนดการเนี่ยในเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็เป็นช่วงของการลงทะเบียนนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็จะเริ่มมาพูดคุยก่อน ก่อนเวลาสักครึ่งชั่วโมงนะครับเช่นในเวลาสักประมาณ แปดนาฬิกาเนี่ยก็จะมาพูดคุยต้อนรับ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับเช่นอาอาจจะใช้คำพูดว่า สวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมโครงการส่งเสริมสุขภาพกาย สุขภาพใจผู้สูงอายุ และการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นนะครับ แล้วก็ขออนุญาตได้เรียนเชิญ ท่านผู้เข้าร่วมกิจกรรมที่มาถึงบริเวณพิธีแล้วได้ลงทะเบียนณจุดลงทะเบียนและขอเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาในสถานที่รับรองที่เราได้จัดเตรียมเอาไว้นะครับขอเรียนเชิญท่านมานั่งพักผ่อนในสถานที่รับรองที่เราได้จัดเตรียมเอาไว้หรือท่านใดมีความประสงค์จะปฏิบัติภารกิจส่วนตัวก่อนนะครับห้องน้ำอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ อาหารว่างและเครื่องดื่มอยู่ทางด้านขวามือท่านสามารถไปรับ อาหารว่างและเครื่องดื่มมานั่งรับประทานในบริเวณเก้าอี้รับรองที่เราได้จัดเตรียมเอาไว้ได้เลยนะครับเราก็จะพูดแนะนำตรงนี้ไปเรื่อยๆในระหว่างที่ผู้ร่วมกิจกรรมเนี่ยเขาได้ทยอยเข้ามาในบริเวณการจัดงานนั่นเองนะครับ ในส่วนของแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมกิจกรรมนะครับเราก็อาจจะใช้คำพูดว่า ในสำหรับท่านผู้มีเกียรติที่ทาง หน่วยงานหรือว่า ทางผู้จัดได้เรียนเชิญท่านมาร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดในการจัดกิจกรรม เราขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับได้มานั่งบริเวณเก้าอี้รับรองทางด้านหลังพระคุณเจ้าที่เราได้จัดเตรียมเอาไว้นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านครับ เป็นต้นนะครับแต่คุณผู้ชมก็อาจจะใช้คำพูดที่แตกต่างไปจากนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้เมื่อเข้าถึง เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย เมื่อถึงเวลานะครับท่านประธานในพิธีเนี่ยท่านก็จะเดินทางมาถึงในบริเวณพิธีนะครับ เราก็จะต้องให้สัญญาณกับผู้เข้าร่วม กิจกรรมนะครับว่าท่านประธานเนี่ยได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เช่นนะครับเช่นใช้คำว่า ครับทุกท่านสำหรับในขณะนี้นะครับท่านประธานในพิธีเนี่ยท่านได้เดินทางมาถึงในบริเวณพิธีแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านประธานนะครับเข้ามานั่งพักผ่อนในบริเวณเก้าอี้รับรองที่ได้จัดเตรียมเอาไว้นะครับและขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าประจำที่เพื่อที่เราจะเข้าสู่กิจกรรมในวันนี้ต่อไปนะครับหรือถ้าผู้เข้าร่วมกิจกรรมเขานั่งพร้อมแล้วและท่านประธานก็เดินเข้ามาเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ท่านประธานก็จะเดินเข้ามาทักทายมาสวัสดีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเราก็อาจจะบอกว่า ขณะนี้ท่านประธานในพิธีได้เดินทางมาถึงบริเวณสถานที่จัดงานแล้วนะครับอขอเรียนเชิญทุกท่านปรบมือต้อนรับท่านประธานในพิธี อาจจะใช้ลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็เรียนเชิญท่านประธานไปนั่งบริเวณจุดที่เราได้เตรียมเอาไว้รับรองนะครับ ทีทีนี้ต่อมานะครับ เมื่อ จะเริ่มกิจกรรมเนี่ยพิธีกรก็จะต้องเชิญผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมมานั่งประจำที่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็สังเกตท่านประธานว่าได้นั่งพักผ่อนเรียบร้อยแล้วท่านประธานอาจจะดื่มน้ำ พูดคุยกับผู้จัดงานนะครับแล้วก็เราก็สังเกตว่าท่านพร้อมแล้วท่านก็จะหันหน้ามามองสบตากับพิธีกรนะครับพิธีกรสบตากับท่าน ก็ เมื่อท่านพร้อมนะครับเมื่อท่านพร้อมเราสังเกตแล้วเราก็จะเริ่มเข้าสู่พิธีนะครับซึ่งในขั้นตอนแรกเนี่ยก็จะมีการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับเราก็จะเริ่มเข้าสู่พิธีการโดยผมเองก็จะใช้คำพูดว่า ในวันนี้นะครับก็จะมีพระคุณเจ้าเนี่ยมานั่งอยู่ด้วยแล้วนะครับเราก็จะใช้คำพูดว่า กราบนมัสการพระคุณเจ้าถ้าท่านมีนามของท่านด้วยเราก็อาจจะเอ่ยนามของท่านด้วยนะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านประธานในพิธี สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน วันนี้ทางหน่วยงานได้จัดโครงการส่งเสริมสุขภาพกายใส่ใจสุขภาพจิตผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านมีชื่อเราก็อาจจะพูดชื่อของท่านตำแหน่งของท่านไปด้วยนะครับ ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และประจำจุดด้านบนเวที ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ท่านประธานก็จะยืนจะลุกเดินไปที่หน้าโต๊ะหมู่บูชานะครับ เพื่อที่จะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ในช่วงนี้นะครับ เราก็จะเชิญ ทุกท่านนะครับ ผู้เข้าร่วมอบรมแขกผู้มีเกียรติได้ยืนขึ้นประนมมือ เพื่อนมัสการพระรัตนตรัยไปพร้อมๆกับท่านประธานในพิธีนะครับ เมื่อท่านประธานจุดธูปเทียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านก็จะเดินขึ้นไปบนเวทีไปประจำจุด ด้านบนเวทีเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการรับฟังการกล่าวรายงานนะครับ แล้วก็กล่าวเปิดโครงการต่อไปนะครับ ซึ่งใน ขั้นตอนนี้เนี่ย ทุกคนก็จะนั่งลงเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ท่านประธานจุดธูปเทียน ทุกคนประนมมือเนี่ยท่านประธานจุดธูปเทียนเสร็จแล้ว ขึ้นไปยืนบนเวที ทุกคนก็จะนั่งลงนะครับ จะนั่งลง หลังจากนั้นนะครับ หน่วยงานที่จัดเนี่ยเขาก็จะมีการกล่าวต้อนรับท่านประธานด้วยนะครับ เราก็จะพูดว่าลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านตำแหน่ง ได้กล่าวต้อนรับท่านประธานในพิธีในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญครับ ผู้ที่เขาเตรียมเอาไว้กล่าวต้อนรับนะครับ ก็จะมากล่าวต้อนรับท่านประธานนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะ พูดว่าลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญ ชื่อนามสกุลตำแหน่ง ในฐานะผู้จัดโครงการได้กล่าวรายงานถึงความสำคัญและวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ขอเรียนเชิญครับ ตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีการกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ความสำคัญรายละเอียดของการจัดงานต่อท่านประธานในพิธีนะครับ หลังจากนั้นท่านประธานในพิธีก็จะกล่าวเปิดโครงการตามหลังจากที่เขากล่าวรายงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นอัตโนมัติเลยนะครับ ตรงนี้พิธีกรไม่ต้องเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดต่อนะครับ ครับและเมื่อท่านประธานเนี่ยได้กล่าวเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะกล่าวขอบคุณท่านประธาน แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านเนี่ยไปนั่งพักผ่อนบริเวณเก้าอี้รับรองที่เราได้จัดเตรียมเอาไว้นั่นเองนะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นการเริ่มกิจกรรมโดยการบรรยายธรรมะ นะครับ การบรรยายธรรมะโดยวิทยากรก็เป็นพระคุณเจ้านะครับ เราก็จะกราบนิมนต์พระคุณเจ้าได้เมตตาสาธยายธรรมให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยก็เขาก็อาจจะมีมัคคทายกหรือว่าตัวพิธีกรเองนะครับที่จะ กล่าวนำผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยกราบพระนะครับไหว้พระกราบพระอาราธนาศีลและกราบอาราธนาท่านได้โปรดเมตตาสาธยายธรรมะต่อไปนะครับ ทุกคนตรงนี้ก็ไม่ไม่ได้เป็นการปรบมือนะครับจะใช้คำว่าสาธุ นะครับพระคุณเจ้าท่านก็จะบรรยายธรรมต่อไปนั่นเองนะครับ เมื่อบรรยายธรรมจบแล้วเราก็จะร่วมกันกราบพระ อีกครั้งหนึ่งนะครับกราบพระอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นิมนต์ท่าน มาพักผ่อน ในสถานที่ที่ได้จัดเตรียมเอาไว้นะครับนี่พิธีกรก็จะมีบทบาทสำคัญในการกราบนิมนต์กราบอาราธนาให้ท่านแสดงธรรมแล้วก็ ข่าว นิมนต์ท่านมานั่งพักผ่อนนะครับตรงนี้เราก็คงต้องศึกษาในเรื่องของคำพูดที่ที่พิธีกรเนี่ยจะใช้กับพระคุณเจ้ากับพระสงฆ์ด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการบรรยาย บรรยายในส่วนของ การใช้ชีวิต การรับประทานอาหารการออกกำลังกายโดยวิทยากรนะครับก็จะมีทั้งในส่วนของพยาบาลนะครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเป็นวิทยากรที่มาให้ความรู้กับผู้สูงอายุนะครับซึ่งในตรงนี้เนี่ย เราก็จะแนะนำนะครับส่วนในส่วนตัวของผมเองเนี่ยการแนะนำวิทยากรเนี่ยผมจะแนะนำก็จะยกตัวอย่างนะครับเช่นว่าในลำดับต่อไปนะครับเราจะมารับฟังความรู้ในเรื่องของความรู้ความเข้าใจ ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการดูแลสุขภาพอนามัยทั้งในด้านโภชนาการและการฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจของเรานะครับโดยวันนี้เนี่ยเราได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากทางโรงพยาบาลท่าวุ้งนะครับปัจจุบันเนี่ยท่านดำรงตำแหน่งอ่าเราก็ใส่ตำแหน่งไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะพูดว่า ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านวิทยากรนะครับ ชื่อนามสกุล นะครับขอเรียนเชิญท่าน ให้ความรู้กับผู้เข้าร่วมประชุม ต่อไปนะครับนี่คือคำพูดที่ wording ที่ผมใช้ในการแนะนำวิทยากรนะครับและเมื่อวิทยากรเขาพูดจบแล้วนะครับเราก็จะกล่าวขอบคุณ ซึ่งตรงนี้สำคัญเหมือนกันนะครับคนที่ทำหน้าที่พิธีกรเนี่ยเราจะต้องอยู่รับฟังการบรรยายนะครับแล้วก็มีความสนใจอยู่ตลอดเวลา ในช่วงของการบรรยายไม่ว่าการบรรยายธรรมะการบรรยายของวิทยากรทุกๆคนนะครับแล้วเราก็จับประเด็นสำคัญสำคัญนะครับอาจจะโน้ตย่อไว้รับฟังในช่วงที่เขาบรรยายเราก็โน้ตย่อไว้นะครับ ตรงไหนที่เป็นไฮไลท์สำคัญเป็นคำคมเป็นมีความสำคัญที่จะเน้น นะครับเราก็จดไว้ เมื่อจบการบรรยายในแต่ละเรื่องเนี่ยเราอาจจะเอาตรงนี้มาทบทวนก็ได้นะครับเป็นอย่างไรบ้างครับวันนี้คุณหมอได้แนะนำท่าออกกำลังกายมีท่าอะไรบ้างไหนใครจำได้บ้างแล้วก็ทบทวนแต่แต่ไม่ต้องยาวเยินเยอะจนเกินไปนะครับเราอาจจะแค่สั้นๆวันนี้คุณหมอแนะนำไปสามท่ามีอะไรบ้างครับท่านี้ช่วยอะไรท่านี้ช่วยอะไรเป็นต้นนะครับนี่ก็คือจะทำให้สร้างบรรยากาศ ในการมีส่วนร่วมกับวิทยากรกับผู้เข้าร่วมอบรมนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเสร็จสิ้นการบรรยายแล้วรับประทานอาหารแล้วนะครับในช่วงท้ายก็จะเป็นช่วงของการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุนะครับตรงนี้ก็จะมีการจัดเตรียมสถานที่โดย ผู้จัดงานเนี่ยเขาก็จะจัดเตรียมสถานที่นะครับ พิธีกรก็จะใช้เสียงประชาสัมพันธ์นะครับว่าให้ท่านผู้สูงอายุนั่งตรงไหนอย่างไรนั่งลักษณะอย่างไร ผู้เข้าร่วมกิจกรรมยืนตรงไหนอย่างไรนะครับ ทีนี้เมื่อเข้าสู่พิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุเราก็จะพูดถึงความสำคัญ ประเพณีอันดีงามทำไมจึงต้องมีการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุมันมีความสำคัญอย่างไรตรงนี้เราก็ต้องเตรียมข้อมูลมาพูดคุยในฐานะที่เราทำหน้าที่พิธีกรนะครับเมื่อเริ่มกิจกรรมนะครับผมเองผมก็จะใช้ การ ตั้งนะโมสามจบนะครับและกล่าวคำขอขมาผู้สูงอายุแล้วให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยที่จะรดน้ำขอพรผู้สูงอายุได้กล่าวตามนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มรดน้ำขอพรผู้สูงอายุไปตามลำดับก็เป็นอันเสร็จสิ้นกิจกรรมในวันนั้นนะครับคุณผู้ชมตรงนี้นะครับทีนี้ ปัญหาอุปสรรคมีไหมนะครับในการจะจะทำกิจกรรมการทำหน้าที่พิธีกรเนี่ยจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่ทุกครั้งนะครับแต่สิ่งสำคัญเนี่ย เมื่อมีปัญหาอุปสรรคพิธีกรแก้ปัญหาอย่างไร เราแก้ปัญหาอย่างไรให้งานของเขาเนี่ยสามารถเดินไปได้ไม่สะดุด นะครับ ปัญหาอุปสรรคที่เจอนะครับ ในวันนั้นนะครับหนึ่งก็คือประธานในพิธีเนี่ยมาช้านะครับ เมื่อประธานในในพิธีมาช้ากว่ากำหนดการไปครึ่งชั่วโมงเนี่ยทำอย่างไร การแก้ไขปัญหาเราก็จะต้องหารือกับผู้จัดนะครับว่าตรงนี้อีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะเสียเวลาไปแล้วเนี่ยประธานแจ้งมาแล้วว่าจะมาช้าเราจะทำอย่างไร ก็อาจจะเริ่มกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งไปก่อนก็ได้นะครับวันนั้นเนี่ยผมก็จะ พูดคุยกับผู้จัดและก็เริ่มกิจกรรมการให้ความรู้ในเรื่องการดูแลสุขภาพไปก่อนประมาณครึ่งชั่วโมง ก็เป็นการแก้ไขปัญหานะครับแล้วเมื่อประธานมาถึงเราก็เริ่มเข้าสู่พิธีเปิดก็สามารถกระทำได้นะครับสามารถกระทำได้ให้งานสามารถเดินไปได้นะครับ ปัญหาต่อมานะครับผู้บรรยายใช้เวลานานเกินไปนะครับเช่นให้บรรยายเพียงครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ก็เกินเวลาตรงนี้ต้องมีการให้สัญญาณต้องมีการให้สัญญาณนะครับว่าเวลา ตรงนี้ก็จะไปกินเวลาวิทยากรท่านอื่นหรือเลยเวลาไป นะครับ บางทีผู้ผู้บรรยายเนี่ยเขาพูดไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไหลเลยเวลาแล้วเขาไม่ได้ทันได้สังเกตว่าเวลาที่เขาใช้เลยไป ก็จะต้องมีต้องมีเจ้าหน้าที่คอยให้สัญญาณนะครับ ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้ว หรือบอกเป็นการล่วงหน้าก็ได้นะครับ ว่าอีกสิบนาทีอีกห้านาทีหมดเวลาเป็นต้น ผู้บรรยายเขาจะได้เตรียมความพร้อมที่จะเลิกบรรยายต่อไปนะครับ ทีนี้ ก็จะมีการมอบของที่ระลึกให้กับวิทยากร แต่ในกำหนดการเนี่ยไม่ได้มีนะครับ ไม่ได้แจ้งพิธีกรเอาไว้ พิธีกรก็จะไปขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อจบการบรรยายไม่ได้มอบของที่ระลึก ตรงนี้ก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ เมื่อเขามาแจ้ง พิธีกรก็สามารถพูดได้นะครับ ว่า ต้องขออภัยนะครับ ทางผู้จัดมีของที่ระลึกที่จะมอบให้กับท่านวิทยากรก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะรับฟังท่านวิทยากรท่านต่อไปก็ได้นะครับ หรือเราอาจจะสังเกตนะครับ ถ้าเขาไม่ได้แจ้งเอาไว้ว่ามีของที่ระลึกมอบให้ แต่เขามีการถือกระเช้ามาบริเวณนั้น วิทยากรก็อาจจะถามก็ได้นะครับว่า ผู้จัด กระซิบถามกันนะครับ ว่ามีของที่ระลึกมอบให้วิทยากรด้วยใช่หรือไม่ ก็มอบของที่ระลึกแทรกไปได้นะครับ ทีนี้ ปัญหาอุปสรรคต่อมานะครับ ที่ผมเจอก็คือมีแขกผู้มีเกียรติที่ ที่ ไม่ได้แจ้งเราไว้นะครับ มาเพิ่มเติมมาเพิ่มเติม ตรงนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะมาแจ้งเราว่ามีใครบ้าง เราก็จะแนะนำแนะนำให้ทราบโดยตลอดนะครับ เมื่อมีใครมาเพิ่มเติม เราก็สามารถที่จะพูดแทรกพูดแนะนำเพิ่มเติมได้ตลอดเวลา เพื่อให้งานเนี่ยมันไหลลื่น และการแนะนำผู้มีเกียรติแขกผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาเนี่ยก็เป็นการให้เกียรติกับท่านให้เกียรติกับเขาที่มาร่วมกิจกรรมนะครับ และนี่ทั้งหมดทั้งหมดนี้นะครับก็คือการทำหน้าที่พิธีพิธีกรนะครับ เป็นการเล่าประสบการณ์ในการทำหน้าที่พิธีกรโครงการส่งเสริมสุขภาพกาย ใส่ใจสุขภาพจิตผู้สูงอายุ และการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผมได้ทำหน้าที่ที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเป็นการมาบันทึกเอาไว้นะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ มาเล่าประสบการณ์ให้คุณผู้ชมได้รับฟัง แล้วคุณผู้ชม บางท่านก็อาจจะนำไปปรับใช้นะครับ ถ้ากรณีมีความจำเป็นที่เราจะต้องไปทำหน้าที่เป็นพิธีกรนั่นเองนะครับ